สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเย็นๆครับ พามาเลาะออกหมายใส่กบอีกครับ เพื่อนๆแงบดักกบของเราก็มีอยู่4อันครับมีอยู่4หลัง เหมือนเดิมครับนี่ มีอยู่4หลัง เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อเด็ดของเราครับเหยื่อปลาน้อยครับปลากิม แล้วก็ปลากระดีรวมกันครับ แถวบางพื้นที่เขาจะอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าปลาหมัดปลาอะไรนี่แหละครับพวกปลากิมอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนครับเพื่อนๆเหยื่อปลาของเรา จับไว้เมื่อวานครับ กำลังดีครับถ้าเกิดของเมื่อวานเนี้ย นี่นะทุกคนดู มีปลากระดี กลิ่นกำลังดีครับถ้าเกิด เหยื่อ นี่ครับผมถ้าเกิดเหยื่อมันสดเกินเรา ฟักสักหน่อยครับพอให้ไส้มันแตกให้ขี้มันแตกให้พอมีกลิ่น ให้กลิ่นคาวมันออกเยอะๆแต่ถ้าเกิดเราเก็บไว้แช่ตู้เย็นไหมครับวันนึง แล้วก็ตอนเย็นมาดักนี่กลิ่นคาวมันดีครับออกจะกลิ่นตุๆสักหน่อย กบชอบ ไปครับใส่กัน นี่ครับผมจะให้ดูไหม ใส่เรียบนี่ อันนี้ผมเคยมาใส่แล้วทุกคน ใครยังไม่เห็นก็ไปดูคลิปที่แล้วครับที่ผมเอาลงอันนี้จะมาซ้ำครับมาซ้ำหมายเก่า หลังเดียวเข้า3ตัวครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวใส่กันเลย เดี๋ยวจะข้ามก่อน เดี๋ยวใส่กันตรงนี้ครับเพื่อนๆยังไงยังไงผมก็ว่าต้องได้ตัวครับเนี่ย จิ้มจิ้มจิ้มไป ไม่ต้องอะไรเยอะแยะครับ หน้าทางเข้าเราก็จะทำเรียบๆสักหน่อยนึง โอเคครับทุกคน เป็นอันใช้ได้อย่างเงี้ย ทางเข้าทำเรียบๆสวยๆ กลัวอย่างเดียวครับทุกคนแถวนี้ตัวเหี้ยครับตัวเหี้ยเยอะ สนุกแน่แหละครับทุกคน โอเค แล้วก็หาไม้ปักไว้ก่อนครับ แล้วก็หาขี้ยามาปิดครับเพื่อนๆ ผมหาขี้ยามาปกก่อน แค่นี้ครับทุกคนง่ายๆไปใส่กันอีก นี่ครับผม เราจะใส่ตรงนี้อีกทีนึงอันนี้เป็นที่เก่าครับที่ผมเคยใส่ไว้ แล้วก็ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นรอยกบมันมานั่งนะทุกคนเนี่ย รอยกบ แล้วตรงนี้ก็ รอยตัวดีเลยครับเนี่ยตัวเงินตัวทองนี่ตัวเหี้ยครับเนี่ยดูรอยตีนโอ้ นี่เป็นรอยหางมันลากขึ้นมานี่มานี่ นี่อีกรอยตีนมัน โอ้ ตัวใหญ่ครับเนี่ย เดี๋ยวจะขยับหนีมาตรงนี้สักหน่อยทุกคน ตรงนั้นมันเป็น รอยเหี้ยมเดินครับแล้วก็มีรอยมีมดง่ามตรงนั้นอ่ะ เอาขยับหนีมดครับ มดง่ามก็เยอะ แต่งทางเข้าดีๆ แล้วก็เหยื่อเด็ดเรา ไม้เสียบไม้เสียบ เอาขี้ยาอันเก่าครับ เป็นมดด้วย โอเคโอเค เหลือสองหลังทุกคน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้ ไปครับใส่กันต่อ ตรงนี้ก็เดี๋ยวใส่ที่เก่าไว้ทุกคน นี่ที่เก่าผมไว้ตรงนี้ สระลูกเล็กๆนะทุกคนดูยาวไปนู่นน่ะ ผมมาใส่ไว้สามหลังเลยครับตรงนี้ มันบ่แม่นสระหรอกทุกคน มันเป็นร่องครับ แล้วทีนี้ฝนตกเมื่อกี้แล้วน้ำมันมาขังไว้นี่ ปลาก็เยอะครับพวกปลาหมอปลากระดีปลาช่อน หนวกขึ้นน้ำเต็มครับปลา ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ ไปใส่กันเลยครับทุกคน เดี๋ยวข้ามก่อน เดี๋ยวผมจะขยับไปใส่ตรงนู้นหน่อยนึงครับที่เก่ามันอยู่ตรงนี้นี่ที่เก่าอยู่ข้างหน้าผมนี่ ที่ยาผมก็ใช้อันเก่านี่แหละครับ ขยับไปสักหน่อยนึง มันหมานมันหมาน ทางเข้าต้องจัดสวยๆครับเพื่อนๆ ไส้เดือนเยอะ ไปเดี๋ยวผมจะให้ดูครับที่ผมดักไว้ ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับทุกคน ผมก็จะเอาขี้โคลนพวกดินเหนียวอะ ที่อยู่ข้างๆคลองข้างๆสระเนี่ยเอามาปกเอามาถมไว้ ให้มันเสมอกับนี่ครับทางเข้านะปากแงบเราเนี่ย แต้งน้ำตรงนี้มันเยอะครับที่ผมควัด ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย นี่ผมมาปกไว้ให้มันเสมอแล้วก็ทำเรียบๆครับ มีตัวเป็นโดนครับสูตรนี้ผมใช้ประจำครับ เหลือหนึ่งหลังครับทุกคนไปหาที่ใส่กัน นี่ครับ ไม้กบเรา ตรงนี้ใส่ไป3หลัง อีกหลังนึงใส่ตรงไหนดี ไปครับไปหาที่ใส่กันดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมายาม โอ้ทุกคน ผมเดิน มาเจอบ่อผ้ายางเก่าเขาครับ โอ้ป่าขึ้นรกแล้วทีนี้กบมันโดดครับทุกคนแล้วผมจะใส่ยังไงเนี่ยดูนี่ทุกคนดู เป็นบ่อผ้ายางครับเนี่ยกบมันอยู่ตรงนี้โดด อู้นั่นนะไปอีกแล้วกบ โอ้โห แล้วผมจะวางยังไงเนี่ย โอ้เดี๋ยวผมหาวิธีวางก่อน เดี๋ยวผมเอาท่อนไม้มาวางครับ2ท่อน ปิดล่างปิดบนไว้แล้วก็เอาแงบเราลงไปใส่ น่าจะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องลองก่อนครับ หาไม้ก่อน นี่ทุกคนดู กบมันโดดออกมานี่เดี๋ยวผมจะเอาไม้มาวางไว้อย่างนี้ครับเนี่ยเอากันไว้ไม่ให้ บอกให้แงบเรามันพลิกกิ้งไปนู่น น่าจะโอเคนะทุกคนลองครับลอง นี่ทุกคน เดี๋ยวผมหาใบไม้มาปิดก่อนครับเนี่ย นี่ครับทุกคน เพิ่งนึกออกได้ครับ มีเชือกครับเนี่ย เอาเชือกเดี๋ยวผมเอาเชือกมามัดติดกับ แงบของเราเอาเชือกมามัดติดกับแงบของเราแล้วก็เอาขึ้นมามัดกับกอหญ้าไว้การพลาดครับการแงบหาย นี่ครับแล้วก็ลากขึ้นมาข้างบนนี้ กันครับกันไว้ หายไปแล้วเสียดายครับ นี่เอามามัดติดกับขี้หญ้าไปข้างบน ไม่นึกได้พอดี ว่าเรามีเชือกอยู่ โอเค ไปครับผมลุ้นกันพรุ่งนี้ ว่าจะหมานบ่อันนี้ดักกบบนผ้ายาง <laughs> ครั้งแรกเลยครับผมครั้งแรกเลยโอ้โห ดักไปมั่วๆครับเผื่อมันจะเข้า สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆทุกคน โอ้ ตอนเช้าก็อากาศก็จะดีหน่อยทุกคน ไปหาเลาะยามกบกันครับ ดูซิว่าเช้านี้เราจะได้ตัวบ่ ไปครับผม ลุยกัน กับเหยื่อสูตรเด็ดของเรา แล้วเราก็มาถึงป่ากบของเรา หมายกบของเราอยู่ข้างหน้าครับเพื่อนๆดูซิว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่า อุ้ยนกไก่นา ชึบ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  อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ไปครับ ดูหลังแรกของเราเลยอยู่ตรงนี้ มีไหมมีตัวไหม เงียบๆนะทุกคนเอ้า ไม่เงียบซะแล้วจ๊ะเอ๋ หนึ่งตัวใหญ่ๆทุกคน โอเคเก็บก่อนครับผม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มสวยๆนี่ครับท่านผู้ชม เหยื่อเด็ดของเราไม่ผิดหวัง นี่นะทุกคน อ้วนตุ๊บเลยครับโอ้โห ตัวแรกของเรามาแล้ว มันหมานครับมันหมาน ฮึบ ไปครับ ไปดูหลังต่อไปกัน อยู่ใกล้ๆตรงนี้สามหลังติดเลยครับผม อยู่ข้างหน้า อุ้ย เฮ้ยเข้าไหมเนี่ย หลังนี้ของเรา เดี๋ยวดูสิดูสิ บึดนึงทุกคน เอ้าเรียบร้อยครับกระทุ้ง โอ้โห อุ้ย ไซส์สวยๆตัวนี้มีไซส์หน่อยครับใหญ่หน่อย แป๊บนึงครับทุกคนแป๊บนึงตั้งกล้องก่อน ไม่ทำให้ผิดหวังครับทุกคน เดี๋ยวเอาออกฝั่งไหนเนี่ย อึ๊บ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือ โอ้ บักเอฟบักเอฟ ใส่ลงไป บึ๊บ2 แต้มครับผม ไปดูกันอีก มันหมานมันหมาน ดูหลังนี้สิ จะหมานหรือเปล่า สองหลังติดครับผม หมานเมื่อกี้ อ้าวหลังนี้ทำไมเงียบๆเนี่ย แป๊บนึงครับเพื่อนๆตั้งกล้องก่อนนี่กบของเราอยู่ข้างหลัง โอ้โหหลังนี้ไม่เข้าครับทุกคน เป็นไปได้ยังไงเนี่ยหลังเนี้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเหลือหลังหนึ่งครับบ่อผ้ายาง ไอสระลูกนั้นแปลกประหลาดหน่อยครับหาที่วางยาก ไปครับไปลุ้นด้วยกัน หลังสุดท้าย อยู่ข้างหน้าเราครับผม นี่ มันเป็นยังไงดูสิ มันเป็นยังไง โอ้ย บอกเข้าทุกคน ดักยากครับ เมื่อกี้ กบน่าจะอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เมื่อกี้มันกระโดดเข้ามาในป่าเนี่ย บอกเข้าเลยหลังนี้ บอกเข้าครับทุกคน กบหลังนี้ พลาดไปสองหลัง เสียดายเสียดาย มีแต่รอยตีนกบเลยครับข้างพายางฝั่งนู้น จะเอามันยังไงเนี่ย โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ได้2แต้มครับ ถือว่า ยังได้ตัวอยู่ถือว่าบ่แห้ว ใครเข้ามาชมคลิปแล้วก็ ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับ2แต้ม นี่2แต้มสวยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อน สวัสดีครับ